ช่วย
สวัสดีครับ พบกับเรา
แสดงหนังมาได้หรือเปล่า
ช่องพังใบเฟิร์นนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับ ที่ควาญจ่อยมีโอกาสที่จะไปเยี่ยมช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับ ที่ห่างหายกันหลายวันนะครับ วันนี้ควาญจ่อยก็ รู้สึกดีใจครับ แล้วก็มี เอฟ ซี นะครับคุณพี่ เอฟ ซี ครับ เหมือนให้คะแนนคุณแม่แสงเดือนครับ จริงๆถือว่าเป็นคะแนนที่ไม่มากแต่ก็ ควาญจ่อยเองเป็น สะพานบุญก็ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ เรามี กล้วยมาด้วยครับกล้วยมาฝากคุณแม่นะครับ ฝากคุณแม่แสงเดือนนะครับ อันนี้จากใจควาญจ่อยนะครับ มาเลยครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ตาเสนนะครับ
วันนี้ก็
คุณแม่แสงเดือนนะครับแต่จอยก็มามาเยี่ยมนะครับ
เรา เราก็มีของฝากมาเยี่ยมนะครับ
มี ญาติ
ของฝากจากควาญจ่อยนะครับ
ของฝากจากควาญจ่อยนะครับ
สงสัย
แล้วก็
นี่ครับเดี๋ยวเราจะให้คุณตานะครับ ให้คุณแม่นะครับ โอ้ อร่อยใหญ่เลย
อร่อยใหญ่เลยครับ
ดูคุณแม่ค่ะ
แซ่บหลายๆแซ่บหลายๆ
ครับ นี่ครับ เดี๋ยวควาญจ่อยวีนี้ควาญจ่อยขอให้เองนะครับ มาดูกันครับ
กินบ่ธรรมดาเลย
โอ้
ช่วงนี้
คุณแม่ชอบกล้วย
คุณแม่รู้สึกว่า ห่างหายกล้วยนานนะครับ ทุกคน ก็เป็นธรรมดาครับ ช่วงนี้คุณตาเป็นโรคขาดคะแนนนะครับ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับ
โอ้ คุณแม่อร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ดูสิ
วันนี้ควาญจ่อยก็ไม่ได้มีแต่กล้วยนะครับ คุณจ่อยก็มีคะแนนมาฝาก คุณตาเสนด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณแม่แสงเดือนด้วยนะครับ นี่นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
จาก คุณพี่ เอฟ ซี นะครับ ถ้า ผม พูดที่อยู่ไม่ถูกก็ขออภัยนะครับ คุณพี่อยู่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ
อยู่ดอนอยู่ดอนเด้อ
ไป ไปประกอบอาชีพที่ เยอรมันครับผม ขอบคุณนะคร
ขอบัคุณครับ
บ ครับก็
โอ้
เราก็จะพา มาดูนี่ก็จะเป็นที่ คุณแม่ทำงานนะครับ คุณแม่ เป็นที่ร่ม ซึ่ง ร่มคุณแม่เองก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ เพราะว่า ดูจากสภาพก็ ถ้าลมมาแรงๆก็มีโอกาส พังเหมือนกันนะครับ คุณตา
แป้งแป้งแล้ว
คุณตาบอกว่านะครับ ตอนนี้สถานการณ์อะไรไม่แน่นอนนะลูกเอ้ย เพราะว่า ไม่รู้ว่า สวนเขาจะยังไงนะครับ
ไม่รู้สวนเราจะเปิดเมื่อไหร่
ไม่มีกำหนดเปิดนะครับทุกคน
ไม่มีกำหนดเปิด
โควิดโควิดนี่ถ้าไม่มีวัคซีนป้องกันนี่ สงสัยคงอยู่กับเราอีกนานนะครับ นี่ก็เป็นที่ เราก็จะมาติดตามอัปเดตครับว่าคุณแม่ เบื้องต้นสอบถามคุณตานะครับอยากให้คุณตาพูดหน่อยครับว่า มันมีสองที่นะครับที่คุณตา จะพาคุณแม่แสงเดือนเนี่ย ไปกินอาหารนะครับ อีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่ข้างนอก ข้างนอกที่นี่ก็คือ อยากให้ทุกคนไปดูคลิปก่อนๆนะครับ
มีต้นไม้มีร่มไม้อยู่
จะมีร่มร่มไม้ตรงนั้นครับ
ครับ อันนี้ที่ที่
แต่ เราถามคุณตาแล้วครับคุณตาบอกว่า
เออ
คุณแม่เอง
ก็ว่าพอเป็นเอ้ยยาย
ไม่ค่อย
ไม่ถูก
กินอาหาร ก็เลยต้องมาให้อยู่ที่พักตรงนี้นะครับ ก็ พูดคุยกับพูดคุยกับคุณตาเล็กน้อยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับตรงนี้พอปลูกอันนี้มันไม่ได้เดินไปไหนมันก็อยู่กับที่มันก็เลยกินหญ้าได้เยอะหน่อย ก็มีเพื่อนมีฝูงอะไรด้วยก็เลยถ้า
อ๋อ
นี่นะ
ไปอยู่คนเดียวมันก็เหงา ถ้ามาอยู่ที่นี่มีเพื่อนดูเยอะแยะก็เลย กินหญ้ากินอะไรดีขึ้น
อันนี้จะเป็น ช้างที่สวนเรานะคะ คุณแม่มาอยู่ใกล้ๆเพื่อนคุณแม่ก็จะ กินหญ้าได้นะคะ แต่ถ้าเอาคุณแม่ไปผูกไว้ป่า
มีเพื่อน ไม่ไม่ค่อยเหงา
คุณแม่ก็จะไม่ค่อยกินหญ้าค่ะ
ถ้าไม่สบายก็เอาไปอยู่ร่มไม้
ก็เราก็จะมาสอบถามอาการของ คุณแม่แสงเดือนนะครับ ที่รู้สึกว่าคุณแม่เอง สบายดี
สบายดี
สบายนานแล้ว แต่ก็ เราเองเราเป็น เหมือน คนร่วมอาศัยแต่ไม่ได้อยู่คุกคีคุณแม่นะครับ ก็อยากให้คุณตาพูดอาการของคุณแม่สักหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณตา
เออก็ดีขึ้นครับเดี๋ยวนี้กินหญ้าได้เยอะ แล้วก็
การ
ขี้ก็ออกปกติ
การถ่ายการอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
ปกติครับ ที่ปกติแล้วก็ว่าไป
ก็
อ๋อ คุณแม่ถ่ายได้เยอะขึ้นนะคะ
ครับ ตามนั้น
กินหญ้าได้ถ่ายสะดวก
ก็เราจะพาทุกคนมาดูนะครับ นี่ครับเราจะพามาดูนะครับ
เออว่าดีขึ้น
เราจะพามาดูอึนะครับ ขี้ช้างครับ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เออดีขึ้นอยู่ดีขึ้นเยอะๆเลย
นี่นะครับ ก็คุณตาบอกว่านะครับ บอกว่า
ได้
ถ้าอยู่ข้างนอกนี่จะขี้อยู่ประมาณหนึ่งกองนะครับ แต่ถ้าผูกตรงนี้ก็ จะ สองกองถึงสามกองได้นะครับ เขาจะขี้บ่อยนะครับทุกคน ก็ อยากให้ดูสภาพหางคุณแม่หน่อยนะครับ หางคุณแม่จะไม่ค่อย สวยงามเหมือนช้างตัวอื่นๆนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ คุณแม่โดนเพื่อนกัดนะครับ โดนเพื่อนกัด แล้วทุกวันนี้ก็ คุณแม่เองเป็นช้างที่หวงหางมาก หลังจากที่โดนเพื่อนกัดนะครับ หวงหางไม่ค่อยยอมให้จับนะครับ ก็ ดูจากคุณตาแล้ว
เนี่ย ได้กินหัวอาหารอีกแล้วพอดีเลยหัวอาหารจะหมดพอดีเลย
คุณตารู้สึกดีใจนะครับ บอกว่า
หัวอาหาร
จะได้กินหัวอาหารอีกแล้ว
เออกระสอบนี้จะหมดพอดีเลย
คุณตาซื้อหวยก็ไม่ถูกครับทุกคน <laughs> ก็มันเป็นความหวัง
ได้ ยกให้ยังแต่เยอะ
มันเป็นความหวังของ คนที่รอความหวังนะครับ ก็มีแต่ ซื้อหวยนี่แหละครับ ซื้อลอตเตอรี่ครับ เผื่อฟุก เผื่อโดนสิบสองล้านครับ
ร้อยมาก
แต่ควาญจ่อยขอสักหนึ่งใบก็พอครับ ก็ ยังไงฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ฝาก ฝากเป็นกำลังใจให้ คุณแม่แสงเดือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง พังใบเฟิร์น ควาญจ่อยครับผม ขอบคุณมากครับ